สี่อาหารป้องกันผมร่วงหัวล้านนะครับ หลายๆคนถามผมว่า เอ๊ะ ปกติแล้วเนี่ยหัวล้านอาจจะต้องรออายุ ห้าสิบหกสิบ หรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วอ่ะร่างกายของคนเราเนี่ย เส้นผมเส้นหนึ่งเนี่ย ตอนหนึ่งเส้นผมนะครับ ตามหลักแล้วมันจะสามารถหลุดร่วงได้ แต่ตัวรากผมจะยังคงอยู่เหมือนต้นไม้อะครับ ที่สามารถงอกขึ้นมาได้เรื่อยๆ มันจะมีอายุประมาณ เจ็ด ปี แต่คนในปัจจุบันนะครับ รับประทานสารอาหารไม่เพียงพอ ทำให้สารอาหารไม่พอก็เลยผมร่วงเร็วกว่าปกติ เพราะผมร่วงเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็เลยหัวล้านมาเร็วเมื่อเทียบกับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเติมสารอาหารให้ครบครับ สารอาหารมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคืออาหารกลุ่มของโปรตีน อย่าลืมนะครับว่าเส้นผมเกือบทั้งเส้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกสร้างจากโปรตีน แล้วก็แปลงสภาพเป็นโปรตีนที่เราเรียกว่าเคราติน ดังนั้นถ้าเรารับประทานโปรตีนไม่เพียงพอ มีความเสี่ยงว่าเราจะหัวล้านผมร่วงก่อนวัยแน่นอน ดังนั้นโปรตีนที่หากินง่ายมากเลย ไข่หนึ่งฟองมีโปรตีน เจ็ด กรัม ปลาหนึ่งฝ่ามือหรือ หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม ก็คำนวณเอาครับ ในแต่ละวันควรจะต้องรับประทานโปรตีนจากอาหารทุกมื้อรวมกันนะ ห้าสิบ กรัมต่อวันเป็นอย่างน้อย เพื่อให้โปรตีนเนี่ยซ่อมแซมทั้งอวัยวะภายในกล้ามเนื้อ และเหลือเพียงพอด้วยที่จะบำรุงผิวผมเล็บโดยเฉพาะเส้นผม ข้อที่สองคือสารอาหารกลุ่มวิตามินซี วิตามินซีอาจจะไม่ใช่ส่วนประกอบของเส้นผม แต่ตัววิตามินซีเนี่ยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วคอลลาเจนเนี่ยทำให้รากผมแข็งแรง คอลลาเจนทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรง ดังนั้นตัวคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง เรากินโปรตีนแล้วอยากให้โปรตีนเนี่ย แข็งแรงขึ้นในรูปของคอลลาเจน เราก็รับประทานวิตามินซีเข้าไป เช่นวิตามินซีจากส้ม วิตามินซีจากฝรั่ง วิตามินซีจากมะนาวแบบนี้เป็นต้น ข้อที่สามคือ วิตามิน อี กับสังกะสี วิตามิน อี กับสังกะสีเนี่ยสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น วิตามิน อี กับสังกะสีหาง่ายมากในธัญพืชชนิดต่างๆ เช่นเมล็ดฟักทอง แอลมอนด์ วอลนัท ฮัตเซลนัท สามารถเริ่มรับประทานธัญพืชเหล่านี้วันละ สามสิบ กรัมได้ ข้อที่สี่คือ สารอาหารกลุ่มของวิตามิน บี วิตามินที่มีส่วนในการช่วย ในการบำรุงเส้นผมให้เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายคือวิตามิน บี ห้า กับวิตามิน บี เจ็ด วิตามิน บี เจ็ด บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นเลย วิตามิน บี เจ็ด มีชื่ออีกอันหนึ่งที่ทุกคนคุ้นเลยก็คือไบโอติน ดังนั้นวิตามิน บี ห้า กับวิตามิน บี เจ็ด เนี่ยสามารถทานง่ายๆได้ใน ผักบางชนิด เช่นมะเขือเทศ แครอทแต่สำหรับใครก็ตามบอกว่า ทานทั้งหมดไม่ได้หรอก เพราะว่าชีวิตเร่งรีบทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราเลือกอาหารเสริมเหล่านี้ที่มีสารอาหารเหล่านี้ก็ได้ แล้วมาทานตอนมื้อเย็น มื้อเช้า มื้อกลางวันเราทานไม่ครบใช่ไหมอ่ะมื้อเย็นเราก็เติมเข้าไปนะครับ เช่นโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะทานคอลลาเจนวันละหนึ่งซอง ดังนั้นใครจะทานคอลลาเจนนะครับและดูส่วนประกอบสามารถสอบถามทีมงานโดยการพิมพ์คำว่าคอลลาเจนนะครับในคอมเมนต์ก็ได้ ถ้าทีมงานผมไม่มาตอบใน สิบ นาที ให้ทักใน LINE แอด Dr.Team หรือดูในรายละเอียดของ LINE Shop TikTok Shop นะครับ Lazada Shopee ก็ได้ หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้ครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนผมสวยนะครับ แล้วก็ผมไม่ร่วงนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ